ไปติดไปติดไปติด ไปติดพ่อเร็วไปติดพ่อเร็ว
มานี่เดี๋ยวพ่อติดให้ เอา
เจ็บไหม
มาน้องเพชรพ่อติดให้เร็ว
เอา ผีอยู่ไหน เห็นไหมพี่พลอยติด
เล่นแนวติดนมเนี่ย เอามาติดเดี๋ยวพ่อติดนมให้มา
ติดท้องติดนมตรงไหน
ติดท้องให้
แค่ติดแล้วไปหลอกพ่อเลยซอมบี้ซอมบี้ไปหลอกพ่อเร็ว
เฮ้ยยาน
พ่อปิดตาหน่อยพ่อปิดตาหน่อยพ่อปิดตาไว้ซอมบี้เร็วๆไปเร็วเร็วเร็ว ซอมบี้ซอมบี้ไปหลอกเลย ซอมบี้ ซอมบี้ซอมบี้ไม่กล้าเหรอ กดสองเลยกดสองเลย
เอ็ม
ช่วยด้วยเร็ว ไปช่วยเพชรเร็วไปช่วยเพชรเร็วไปช่วยเพชรเร็ว ช่วยเลยช่วยเลย ยิงเลยยิงเลยยิงซอมบี้เร็ว รอดใต้เก้าอี้
คิดว่าหาไม่เจอเหรอ กินขาเลย ออกมาเดี๋ยวนี้ออกมาเดี๋ยวนี้
กลัวไหม กลัวผี กลัวผีกลัว ปุ้งยิงเลย
ตายแล้วพ่อตายแล้ว
ตายยัง ซอมบี้ตายยัง โอ้ยรอดใจค่ะ
ตาขึ้น กัดกันนะกัดกัน
ป้อง เอ้ย ตายแล้ว พ่อตายแล้ว ฮะ